ข้อ เจ็ดสิบสาม เขาบอกว่า ข้อใดคือ ดี เอ็น เอ แม่แบบที่แปลรหัสเป็นกรดอะมิโนที่มีลำดับเป็นซีรีนแล้วก็ทริปโทแฟน ซึ่งเขาให้ข้อมูลมาว่าเมื่อรหัสของซีรีนและทริปโทแฟนคือ เอ จี ยู และ ยู จี จี ตามลำดับ เราก็เอามาเขียนเลย เพราะว่าเรารู้ว่าเขาให้มาแล้วว่าอันนี้คือเออลำดับ amino acid คือซีรีนแล้วก็ทริปโทแฟน ซึ่งเขาให้มาว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของ amino acid เนี้ยคือ เอ จี ยู แล้วก็ ยู จี จี อันนี้เป็น ห้าไปสาม แล้วเขาถาม ดี เอ็น เอ ก็คือก่อนมาเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือจะเป็น ดี เอ็น เอ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าถ้าเราเอามาเขียนก่อนเหมือนกับจับคู่ธรรมดาก็คือเราจะได้ว่า A คู่กับ T G คู่กับ C U คู่กับ A แล้วก็ U คู่กับ A G คู่กับ C G คู่กับ C แล้วก็มาเขียนอีกทีนึงว่าอีกเส้นหนึ่งของ ดี เอ็น เอ แม่แบบที่คู่กันอ่ะก็คือจะเป็น A G T แล้วก็ T G G G แล้วเราก็มาเช็คในช้อยว่าข้อไหนที่ตรงบ้าง เราจะต้องหาห้าไปสามที่เป็น เอ จี ที ใช่ไหม เอออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ข้อสามไม่ใช่ ข้อสี่ไม่ใช่ ก็จะเจออันนี้ เอ จี ที แล้วก็ ที จี จี ก็ใช่ แล้วก็ฝั่งสามไปห้าก็จะเป็น ที ซี เอ กับ เอ ซี ซี อันนี้ก็ถูก ดังนั้นข้อ เจ็ดสิบสาม เนี้ยจะตอบช้อยข้อห้า เพราะว่าเราก็แค่ถอดรหัสธรรมดาจากกรดอะมิโนเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เป็น ดี เอ็น เอ แล้วก็พอเราเอามาเขียนอะแล้วก็มาเช็คกับ choice ก็คือจะตรงกับ choice ข้อห้า เพราะฉะนั้นข้อ เจ็ดสิบสาม จะตอบ choice ข้อห้า